นี่เลยค่ะ มาพบกับรถเข้าใหม่เป็นรถครอบครัวนะคะ Toyota Innova 2.8 นะคะ ตัวนี้ปี 2022 ไมล์เพียง 125,124 กิโลเมตรนะคะ ไปในราคา 749,000 บาทค่ะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ผ่อนสบายสบาย เริ่มต้นที่ 12,000 นะคะ คันนี้ นี่เลย สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ไปดูไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ นี่เลย สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเรียบหรูแล้วนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อย แล้วก็เราไปดูกระจังหน้ากันเลยค่ะ กระจังหน้าโครเมียมตัดดำเรียบร้อยค่ะ นี่เลย ไปดูนี่เลยค่ะ ล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วนะคะ ขอบยางสวยๆ แบบนี้กันเลยค่ะ คันนี้จะมีชุดแต่งรอบคันนะคะ ออกจากศูนย์กันมาเลยค่ะ เดิมๆทั้งคันเลยค่ะ กระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลย ไปดูด้านในกันนะคะ นี่เลย นี่ค่ะคอนโซลแบบว่าตัดลายไม้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเด่นกว่าตัวเก่าๆนะคะ นี่เลย เห็นไฟนี้ไหมคะ นี่ยังไม่แกะเลยนะคะ มีพร้อม cruise control พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ แล้วก็พร้อมหน้าจอมาแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้โหมด Eco มาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยไปดูที่ห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ข้างหลังดีไซน์เก๋ๆนะคะ เหมือนเรานั่งเครื่องบินเลยค่ะตัวนี้ นี่เลย มีพร้อมที่วางแก้วแล้วก็ทานอาหาร สามารถทำงานไปได้ด้วยนะคะ นั่งจดตืดๆๆไปตรงนี้ค่ะ นี่เลยแล้วก็พร้อมที่พักแขนเรียบร้อย แล้วก็รุ่นนี้ไม่ต้องยกแขนพับแล้วนะคะ มีโซนกลางเดินไปข้างหลังได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลัง มีกล้องถอยเรียบร้อยมาแล้วนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์4จุดนะคะ นี่เลย นี่ค่ะโซนด้านหลังนะคะ เหมือนอารมณ์แบบเรานั่งรถตู้เลยนะคะ เบาะสามารถพับได้ค่ะ มันจะมี ตัวอย่างให้พับดูนะคะ อยู่ข้างๆนี้เลย พับเบาะขึ้นเราสามารถเก็บภาระเพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยนะคะ สนใจทักบ้านเขียว @bt222 หรือมาเจอกันที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขารามคำแหง 157/2 นะคะ ออกรถกับบอยได้อะไรบ้างเหรอคะ ออกรถกับบอยทุกคัน มีใบรับรองผ่านการตรวจโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์มากถึง 344 จุด ฟรีประกัน 2 ปีหรือ 20,000 กิโล ครอบคลุมทั่วประเทศ ฟรีบัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ฟรีบริการขัดสีเคลือบแก้ว ฟรีบริการถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟรี ฟรีที่ว่านี้เติมน้ำมันให้ท่านเต็มถังทุกคันค่ะ ท่านไม่สะดวกมารับรถเอง สามารถให้บอยออโต้กรุ๊ปมีบริไปส่งรถถึงบ้าน จัดไฟแนนซ์ถึงที่ได้เลยค่ะ